สวัสดีค่ะ แนวทางนะคะ รวมทุกลาวมาแล้วนะคะ ของวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ก็ได้รวบรวมจัดวางให้ทุกท่านแล้วนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ช่องนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทาง แบ่งปันตัวเลขเท่านั้น ไม่ได้มีการชักชวนให้เล่นการพนัน ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษทุกท่าน ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทุกท่านด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูนะคะ ผลออกของวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ก่อนนะคะ เลขในตารางที่ให้นะคะ เข้า 6 ลาว และเลขรูดนะคะ รูด 1 เข้า 2 ลาว รูด 2 เข้า 4 ลาว แต่ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ที่ตัวเจาะไม่เข้านะคะ แนวทางนะคะ รวมทุกลาวนะ ของวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 เลขในตารางนะคะ มี 7 ตัวนะคะ รวบรวมมาให้ทุกท่านแล้ว ทุกท่านจะไปจับวางเองก็ได้นะคะ เลข 3 ตัวที่ให้วันนี้นะคะ ได้แก่เลข 784 428 459 839 ชอบเลขไหนคุณก็จับและอย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ เลข 2 ตัวที่ให้นะคะ ได้แก่เลข 47 48 49 28 39 59 นะคะ ก็เป็นเลข 2 ตัวนะคะ ก็คุณชอบเลขไหนก็อย่าลืมกลับกันนะ สำหรับเลขเบิ้ลนะคะ เลขที่ให้ได้แก่เลข 44 และ 99 ค่ะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ สำหรับสายรูดนะคะ เลขที่ให้นะคะ ได้แก่เลข 4 และ 9 คุณจะนำไปรูดบนรูดล่างแล้วแต่คุณเลยค่ะ สำหรับคลิปแนวทางรวมทุกลาวนะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวทีวี ลาว HD ลาวสตาร์ หรือลาวเอ็กต้า ลาวสามัคคี ลาว VIP ลาวกาชาด ลาวสตาร์ VIP นะคะ นุชก็ได้รวบรวมมาให้ทุกท่านนะคะ ยังไงนะคะก็ขอฝากช่องนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดเลขนะคะ ที่เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านนะ โชคดี มีโชคลาภกันทั่วหน้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกวันนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษอีกทีนะคะ